คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่หรืออยากจะทำธุรกิจใหม่ ฟังโค้ชณัฐก่อนนะคะค่ะ ธุรกิจที่ณัฐจะแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือธุรกิจแพลตฟอร์ม หรือธุรกิจแอปพลิเคชันค่ะ ทุกท่านได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหลายๆบริษัทหรือหลายๆแบรนด์เลย หรือว่าสินค้าหลายๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะที่ แห่กันเข้ามาทำออนไลน์ และเขาเองก็ได้มีการเอาสินค้าของเขาค่ะ ไปแปะไว้บนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ณัฐก็จะมาแนะนำแพลตแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแอป DNWPlatform ค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มของเรานะคะ มีสินค้าให้คุณได้ทำการตลาด โดยที่เราไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องแพ็คของเอง และเราไม่ต้องลงทุนเยอะหลักหมื่นหลักแสนนะคะ เราไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วยค่ะ เพราะว่า DNWPlatform มีระบบ Fulfillment ในการจัดการ ระบบหลังบ้านให้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดคุณชอบการตลาดแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลในการทำการตลาดได้ก่อนค่ะ เรามีคอร์สให้คุณเรียนฟรีนะคะ รายได้มาจากไหน รายได้มาจากการขยายแอป และก็โปรโมทแอปค่ะ เพราะว่า DNWPlatform นะคะ